ก็กราบสวัสดี คุณผู้ชมบางส่วน <laughs> คุณผู้ชมบางส่วนนี่หมายถึงยังไงอะ โอเคนะครับผมรู้ว่าผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมานาน และคลิปผมก็ไม่มี Roblox เลยสักคลิป ผมก็เลยมาทำ Roblox ถึงแม้จะไม่มีใครเรียกร้องก็เพราะผมมันคนดูน้อย ผมมันกาก ล้อเล่นล้อเล่นหยอก แต่จริงๆก็กากจริงแหละ คนดูก็น้อยน้อย โอเค เล่น map ไหนดี อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อย ไม่ทำไมหรอก เปิดทีวีแล้วขี้เกียจปิด เอา map Blox Fruits ดีไหม ก็เล่นไปก่อนหน้านี้นะหน่อยนึงอะไม่เอาดีกว่า เอา map ไหน ถ้าหากว่าอยากดูผมเล่น map อะไรก็ request มาได้เลย แต่ถ้าหากว่าเป็น map ที่ผมเล่นไปแล้ว ผมก็จะพยายามไม่เอามานะ โดยเฉพาะยิ่งถ้าหากว่าเป็น map ที่ผมเล่นจบไปแล้ว ผมก็จะไม่เล่นนะ หาก่อนเอา map ไหนดี พวก map แนวแบบ obby หรือว่า parkour อย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบเลย แย่มากอะ map มันก็ทำมาดีแหละแต่ว่ามันหล่นแล้วมันโมโหอะเอ้ย ขอโทษ โอเคนะครับ เดี๋ยวหา เล่นแบบไหนดีอะ เอ้ย ทำไม <laughs> Simon Says ไหม Simon Says ดีกว่า ไป เข้าไปเล่นเลย อันนี้ผมต้องเอาหน้าเข้ามาใกล้ๆจอมือถือมากๆเพื่อที่จะพากย์เพราะผมไม่มีไมค์ไม่มีเงินซื้อไมค์อะ Diamond Say What the fuck ไอ้ อ่านไม่ออกครับ เมื่อกี้คุยกับย่าไม่มีอะไร อันนี้รอก่อนใช่ไหมเฮ้ยหวัดดี นายเป็นใครอ่ะ มันรอนานอ่ะ กลัวคุณผู้ชมเบื่อ คุณผู้ชมน่าจะเบื่อนะ ฉะนั้นเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนแมปโอ๊ย โอเคนะครับ เล่นแบบไหนดีอ่ะ โอ๊ยแหลกมากกระตุก เล่นปกติไม่กระตุกแต่มา cast ให้คุณผู้ชมดูนี่มันกระตุกมากๆเลยอะบอกตามตรง แมสซิตี้ไม่ น่าจะกระตุกหนักกว่าเดิมอีก มินิเกม โอเคมินิเกม เดี๋ยวผมเล่นมินิเกมแล้วกัน ไม่ค่อยจะมีอารมณ์ cast เท่าไหร่นะบอกตามตรง ได้ยินไหมเนี่ย คือผมไม่ค่อยจะมีอารมณ์ cast ผมก็มีเต่าน้อยหนึ่งตัว สำหรับบางคนที่ยังไม่รู้ผมติดโจโจ้ ยำยำยำกินทาโก้ดีกว่า กินน้ำด้วย อร่อย มีคนเลี้ยงกระต่ายด้วยเดี๋ยว เอ้า อะไร เข้าแมปมาได้1 วิแล้วก็หายไปเลย เดี๋ยวผมไปเล่นตรงนั้นก่อน มินิเกมหันษามันก็แนวปากัวแหละ แนวออบบี้อะแต่ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เฮ้ย นายอันยายประจำ โอ้ยแหลกๆ อาจจะมีแหลกๆนิดนึงก็กราบขออภัย โอเค โอเค กระโดด เออมาถึงตรงนี้ ปีนได้ไหมเนี่ย ตรงเนี้ย ไม่ค่อยเคยเล่นเท่าไหร่เลย แต่ก็มีเงินขนาดซื้อเต่าได้อะ โอเค เดี๋ยวเล่นสัก 2-3 มินิเกมแล้วก็ออก ปิดคลิป 2-3 มินิเกมมาแล้วก็พอเลย อันนี้มา cast ให้ดูคร่าวๆว่าเดี๋ยวก็จะไป cast Roblox ละ ค่อย cast ในช่วงที่มีอารมณ์ cast มากกว่านี้ ยิ่งเครียดๆอยู่ ช่วงนี้ยิ่งเครียดๆอยู่ โอเค 1 วิมา มินิเกม เริ่มยังเนี้ย อ่านไม่ทัน ผู้ชนะบีบีศูนย์ โอ้ติด ติด โอเค คุณผู้ชม ผมอยากได้หมีอ่ะ เนี่ยที่ผู้หญิงคนนี้ถืออะอยากได้อะหมีอะ อะ โตลูกบอล โอ้ยแหลกนิดหน่อย กระตุกเล็กน้อย อ๋ออ๋ออ๋อเอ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 อโอเค โตลูกบอลแบบนี้ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเนี่ย หรือเคย ไม่เคย มาแล้วเอาติด ติดอันยังอะไร เดินไม่ได้ เดินไม่ได้ โอเค มา เออ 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 หยิบมาหลายๆลูก เอา เอา นี่ไง นี่ไง ยิงเอาฝั่งตัวเองไป ยิงเอาไว้ ลูกบอลหายไปไหนหมดไม่ทราบ เอ้ย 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 ลูกบอล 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 โอเค ลูกบอล โต้ไป เฮ้ย โต้กลับมา โต้กลับมา เราถ้าว่าให้เดาก็คือการโต้ลูกบอลออกมาจากฝั่งตัวเองใช่ไหม เดี๋ยวโต้แม่งออก โอ้ มันโต้กลับ มันโต้กลับ นี่ไง นี่ไง โอเค ลูกบอลน่าจะออกไปจากฝั่งเราเกือบหมดแล้วนะ นี่ไง โอเค ยิงเปรี้ยง ยา โอ้ เอ้ย รับได้ เอ๊ะ เดินลูกบอลชนตาย บ้า อย่างที่บอกว่าไม่มีอารมณ์แค้นี่แค้ไปกี่วิแล้วก็ไม่รู้พอกัน แค่นี้ขอลาไปก่อน บาย